สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจรับซื้อขายที่ดินออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะนนท์จะพามาดูที่ดินบนเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาดประมาณ 1 ไร่ค่ะ เดี๋ยวนนท์จะพามาดูบริเวณรอบๆนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนตามนนท์มาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะอันนี้บริเวณรอบๆของที่ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ด้านหลังเขาจะปลูกผักออร์แกนิกค่ะ อันนี้จะเป็นทางน้ำไหลของข้างที่ของเรานะคะ ที่ของเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่เสาไฟนี้นะคะ จนถึงเสาไฟข้างหน้านู้นเลยค่ะ ดินของเรานะคะ จะติดกับบ้านคุณลุงคุณป้าน่ารักมากๆเลยค่ะ บริเวณรอบๆที่นี้นะคะ จะสามารถปลูกผลไม้เมืองหนาวได้ค่ะ เช่นสตรอเบอรี่แมคคาเดเมีย แล้วก็อะโวคาโดค่ะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของสวนที่แปลงนี้นะคะ ติดต่อนนท์เข้ามาได้ที่เพจรับซื้อขายที่ดินออนไลน์ค่ะ ที่ดินถูกตาราคาถูกใจนะคะ ต้องเพจรับซื้อขายที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะน้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย